ผมอยากจะบันทึกเอาไว้เพราะว่าปุตตาจายาเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่แห่งความทรงจำที่หนึ่งของพวกเรา เพราะว่าเป็นที่แรกๆที่พวกเราได้มาเที่ยวเอง
นั่งรอรถเมล์ขากลับอ่ะไม่มาสักทีก็เลยไม่รู้จะกลับยังไงจีก็เลยไปโบกรถ <laughs> เผื่อเขาจะจอดแต่ไม่มีใครจอด
เออ ก็เลยไปถามประชาสัมพันธ์แล้วเขาก็ชี้มาตรงก่อนจะขึ้นเนินเนี่ยเรานั่งอยู่บนเนินไงที่ข้างหลังวังของนายกอ่ะก็รีบวิ่งหน้าตั้งเลยนะตอนนั้นอ่ะ
ทำไมต้องวิ่งรู้ป่ะ
ฟังดู
เพราะว่าเราอ่ะไปเที่ยว KL มาแล้วเราก็จะกลับสนามบินปุตตาจยาเนี่ยเขาอยู่ระหว่างทางที่จะไปสนามบินเพราะฉะนั้นเราก็ขอแวะมีเวลาแค่3
อืม
ชั่วโมงมั้ง
แต่ว่าเข็นกระเป๋ามาด้วย
เราแบกเป้มาแต่เราเอาเป้อะไปฝากไว้ในล็อกเกอร์ที่ MRT
ก็ฟังดูเหมือนธรรมดาเนาะสำหรับสมัยนี้แต่ว่าตอนนั้นน่ะน่าจะเกือบ10 ปีที่แล้วนะเราเริ่มเที่ยวตั้งแต่ปี2012ใช่ไหมเราก็เที่ยวมาสักปีที่2มั้งเราก็มาที่นี่แหละซึ่งตอนนั้นสมาร์ทโฟนอะมันมีนะแต่ว่ามันยังเป็นเหมือน Galaxy 1อ่ะซึ่งมันยังเครื่องมันยังไม่ใหญ่จอยังไม่ใหญ่แล้วก็อินเทอร์เน็ตคงจะมีแหละที่เป็นซิมอ่ะแต่คงไม่แพร่หลายแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยอะไรเงี้ย
ไม่แต่เราไม่ได้มีสมาร์ทโฟนไงเรายังเป็นปุ่มกดอยู่เลย
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อ
คือคนอื่นน่ะเขามีสมาร์ทโฟนกันแต่มันแพงเราก็เลยไม่ซื้อมีแต่ปุ่มกด
ก็สรุปว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟนไม่เหมือนสมัยนี้ เราก็ใช้วิธีปริ้นมา
ก็
<laughs> ถ้าเป็นตอนนี้ก็ดู GPS เอาก็ได้แต่ตอนนั้นก็ดูจากแผนที่กระดาษเอาเลยอย่างเงี้ย
คือปกติแล้วคนอื่นๆเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะแม้แต่ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวจริงๆแล้วเรากลัวเสียเงินคนทั่วๆไปเขาก็แค่เรียกแท็กซี่มาลงแล้วกลับไปที่
เออ
MRT แต่ของเราอ่ะคือนั่งรถเมล์มาลงแล้วก็นั่งรถเมล์กลับซึ่งหาทางกลับไม่ได้แล้วก็ไปหาทางกลับได้ทีหลังคือถามไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยแล้วก็ถามคนไปเรื่อยจนกระทั่งไปขึ้นรถเมล์กลับได้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีแท็กซี่ที่จอดอยู่ข้างหน้าปุตตาจายามอสเลยสมัยก่อนอ่ะไม่มีแก๊ปนะก็คือแค่นั่งแท็กซี่กลับก็แค่นั้นแต่เราไม่อยากเสียเงินไง
แต่ว่าวันนั้นวันกลับนะเงินสดอ่ะอาจจะไม่พอด้วยก็ได้เพราะว่ากำลังจะกลับแล้วไงต้องใช้ให้มันหมดหมดถูกป่ะเออแต่ว่ามันต่างกับสมัยนี้
อ๋อ เอาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่งกไงมีเงินเผื่อๆเอาไว้ไง
ถ้าเป็นสมัยนี้เหรอมีแอปเรียกรถใช่ไหมมีหลายยี่ห้อด้วยนะแล้วก็ถ้าผูกบัตรเอาไว้ด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เงินสดเลยถูกไหมหลงทางปุ๊บก็อ่ะแอปเรียกรถก็ได้แล้วอย่างเงี้ยคือแค่จะสื่อว่ามันมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ support มากขึ้นแล้วก็ที่อยากจะเน้นก็คือว่าความกลัวเพราะว่าช่วงนั้นน่ะคือเศรษฐกิจคงจะดีกว่าตอนนี้มั้งแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันความกลัวมันเยอะเพราะว่าตามเว็บบอร์ดเอยหรือคนข้างตัวเอยเนี่ยพอรู้ว่าจะไปปุ๊บเนี่ยขู่สารพัดเลยซึ่งจำไม่ได้ละคือคนมาเนี่ยคือเอาพวกเราเองดีกว่าเราก็กลัวกลัวอะไรอ่ะกลัวหลงอันเนี้ยยิ่งมันจะกลับด้วยมันจะขึ้นเครื่องบินด้วยเดี๋ยวไปไม่ทันทำยังไงภาษาอังกฤษ speak ไม่ค่อยได้ไม่กล้าถามความกล้าก็ไม่มีคือต่อให้พูดไม่ได้นะถ้าเกิดกล้าถามมันก็พอจะชีโบชีเบได้ก็ไม่กล้าถามก็กลัวไปสารพัดเลยแล้วมันต่างกับตอนนี้ยังไงคือตอนเนี้ยมันคนละเรื่องนะภาษาอังกฤษก็ยังไม่เก่งอยู่เหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเคยชินมากขึ้น กลัวจี้ปล้นกลัว หลงทางกลัวโดนเหยียดกลัวอะไรพวกเนี้ยคือวิดีโอมันยังไม่ค่อยมีคือมันมี YouTube แล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ดูกันยังไม่แพร่หลายตอนนี้วิดีโอเพียบใช่ไหม TikTok YouTube หรือสารพัดเนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวิดีโอบันเทิงทำให้ความภาพพจน์ความกลัวสมัยก่อนอ่ะคือมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะแต่การสื่อสารอ่ะมันเปลี่ยนคือไอ้เรื่องขู่เนี่ยมันไม่ค่อยจะมียกเว้นแต่ว่ายังไปอ่านเว็บบอร์ดโบราณอาจจะมีก็ได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูวิดีโอฉะนั้นจะไม่ได้รับรู้สื่อความกลัวเหมือนที่เราเคยรับรู้ฉะนั้นอารมณ์เที่ยวเนี่ยเอาว่ามันน่าจะเปลี่ยน อัพเดาว่าคนรุ่นใหม่ที่โผล่มาก็ดูวิดีโอเลยไม่ได้ผ่านเว็บบอร์ดขู่อะไรแบบเราเนี่ยเขาก็คงจะไม่ได้รู้สึกแบบเราฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะเที่ยวเนี่ยเขาก็คงไม่ได้มากลัวแบบเราแค่จะบอกว่าสมัยนี้เขาก็มีบรรยากาศเปลี่ยนไปทั้งมีตัวช่วยมากขึ้นเยอะแยะมากมายเหลือแต่อย่างเดียวนะช่วงที่พูดนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีคนมีเงินเท่านั้นถึงจะเที่ยวต่างประเทศได้พวกเราไม่ใช่คนมีเงินนะแต่แค่ว่าพวกเราทำมานานแล้วเราก็รู้ว่าจะเดินทางแบบที่ไม่ได้จ่ายมากเนี่ยมันทำยังไงบ้างไม่ใช่ว่าเรารวยนะเอาเป็นว่าถ้าพูดแบบภาษาคนคร่าวๆก็คือว่าโหเมื่อก่อนเนี่ยมันดูน่ากลัวจังเลยเนาะเราก็มาเที่ยวไปกลัวไปเนาะไม่ค่อยมีตัวช่วยเลยเนาะแต่สมัยนี้ตัวช่วยเยอะเลยแถมคนก็ไม่ค่อยกลัวกันแล้วด้วยมันต่างกันจังเลยเนาะแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้นะมีทั้ง choice ให้เลือกเยอะ แล้วก็ราคาถูกลงด้วย ทุกอย่างง่ายไปหมดเลย เหมือนเราไปใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้เฮ้ยมันมีตั้งหลายตัวเลือกว่ะแต่ทำไมเมื่อก่อนนี้เรารู้อยู่แค่อย่างเดียว เพราะว่าก็อ่านรีวิวมาไง ก็รีวิวเขาทำยังไงเราก็ทำแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า โอ้ยมันยากจังเลยเนาะเหมือนไม่มี choice ให้เราเลยถ้าเราพลาดตรงนี้ไปคือเราจบทันทีเรากลับบ้านไม่ได้เลยใช่ไหมแต่สมัยนี้นี่คือ
เออ
เออมาถึงแล้วเอ้ยจะกลับยังไงเอาไว้คิดทีหลังเอาไว้จะกลับก่อนแล้วค่อยคิด
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่นึกได้เมื่อก่อนนี้ความกลัวเยอะใช่ไหมข้อมูลช่องทางการศึกษาข้อมูลมีไม่มากมีแต่ตัวอักษรฉะนั้นก่อนจะมาแต่ละทีศึกษาอะไรข้ามปีสารพัดเพื่อที่จะมาเที่ยวแค่ไม่กี่วันแต่สมัยนี้เนื่องจากว่าถ้าเกิดใครเกิดมาก็ดูวิดีโอเลยเนี่ยนะเขาก็จะรู้บรรยากาศเขาก็จะเหมือนภาพการเดินทางก็จะซึมเข้าไปในหัวเขาอยู่แล้วฉะนั้นเขาโผล่มาเขามีตังค์เขาก็ไปเลย คือเมื่อก่อนนี้เตรียมตัวเยอะเพราะว่ากลัวผิด กลัวหลงทางกลัวเสียเงินเยอะแต่สมัยนี้ออฟเดาว่าน่าจะก็เพราะพวกเราก็เป็นก็คือพวกเราก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมากแล้วก็คือจะไปไหนก็จองตั๋ว จองที่พักแล้วก็ไปแล้วก็เหมือนมันมีตัวช่วยอยู่แล้วคือมันต่างกันอะของเดิมศึกษาเยอะ ของใหม่ก็ไม่ได้กลัวเหมือนเดิมแล้วมีตัวช่วยเยอะก็ไม่ต้องศึกษาอะไรมากพวกเราก็มาเดินทางแบบเปลี่ยนที่พักรายเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆมาตลอด3 ปีก็เพราะว่ามีตัวช่วยเยอะขึ้นนั่นเอง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแลกเงินด้วยมีบัตรแค่อย่างเดียวก็แปะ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 ไปเลย
อ่า ใช่
ไม่ได้แพงด้วย
ใช่ฉะนั้นสรุปว่าพวกเราเองก็ได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ ที่จี้สงสัยคือว่า ทำไมไปแต่ละที่อ่ะคนเหมือนล้างๆไหมเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนอ่ะที่ไม่เกิน10 ปีอะนะเหมือนจะเยอะนะมันมายากแต่ทำไมคนมาเยอะ แต่ทำไมเดี๋ยวเนี้ยรู้สึกว่ามันมาง่ายมากแต่ว่าทำไมคนมันไม่ได้เยอะขึ้น อาจจะเป็นเพราะสมัยก่อนเขามากับทัวร์เราก็เลยรู้สึกว่ามันมาเยอะหรือเปล่าสมัยนี้ก็คือทยอยกันมาเป็นแค่ไม่กี่คนก็เลยรู้สึกน้อยหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงทำไมจีรู้สึกว่าคนที่มาเที่ยวนี่ไม่ค่อยได้เพิ่มขึ้นแบบจนน่าแปลกใจ
อืม เพราะว่าเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเฉยๆเป็นเพราะโควิด ตอนช่วงเที่ยวลำบากข้อมูลหายากเศรษฐกิจยังโอเคแต่ว่าพอหลังโควิดเศรษฐกิจเสียหายเดินทางน้อยลงแต่มีตัวช่วยมากขึ้นตอนมีตังค์ไม่กล้าเที่ยวตอนไม่มีตังค์แต่มีตัวช่วยเยอะก็ยังไม่กล้าเที่ยวอยู่เหมือนเดิม ก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเนาะแต่ว่าทำไมคนล้างขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงช่วงนี้เวลาไปไหนเห็นคนรู้สึกว่าคนน้อยลงไหม